สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราพามาดูบรรยากาศการสางกอนะทุกคน นี่ นี่เป็นโซนรับผิดชอบของ อ่าน้านะหรือเรียกที่สวนจะเรียกตาหมายนะ ที่ได้เรียกตากันก็เพราะว่าเรามีหลานทุกคน เราไม่เรียกแทนนะถ้าส่วนตัวแล้วเรียกน้าเป็นน้องของแม่ นี่ ตาหมายคนที่ขุดบ่อปลาเยอะๆนั่นแหละ <laughs> แข็งแรง ทุกคนอยากให้ดูนี่เห็นไหมมันต้องใช้แรงกันนิดนึงนะก็คือเราจะสางกอกันแบบนี้ปีละครั้ง เนี่ยบรรยากาศเลยนะ สดๆเลยส่วนโซน ด้านล่างที่อ่าอ่าส่วนตัวรับผิดชอบอยู่ก็ยังไม่ได้ทำก็ทยอยทำแหละ นู่นเห็นไหมนู่นให้ดูข้างหลังนู่น ข้างหลังไปนู่นนะเดี๋ยวจะขยายไปดูนู่นเห็นไหมนั่นนั่นนั่นโซนนั้นน่ะเหลือกอละสองสามต้นแล้วนะ นี่ เห็นไหมว่า เราอ่าก็คือเราตอนกิ่งเนาะเราเน้นตอนกิ่งด้วยอ่าพอได้ได้กิ่งหมดแล้วเงี้ยเราก็ต้องสางออกทุกคนเพื่อให้ลำใหม่เขาได้ทำหน้าที่เป็นลำแม่นะ ที่จริงแล้วงานแบบนี้มันต้องทำตั้งแต่ประมาณกันยายนนะทุกคนแต่เราติดงานกันยาวมาเลยหลายอย่างมากมายที่จะมาสางกันช่วงนี้ <coughs> แล้วที่ลงร่องไปเนี้ยใบเนี้ยเราจะร้อยมันแห้งพอมันแห้งแล้วมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ เป็นแบบนี้นี่ นี่แหละ เราก็จะเอามากบโคนไผ่ กบโคนไผ่ที่เราสางเสร็จแล้วกบโคนนี้เราก็จะให้น้ำทุกคนมันก็จะได้หน่อนะ เออ นี่เห็นไหม ก็ก็ดูแลเป็นระบบสวนนะเรามันมันไม่ใช่ป่าไผ่เนาะมันเป็นสวนไผ่มันก็ต้องมีการตัดแต่งสางกอยิ่งเราก็ตัดแต่งเราทั้งปีนั่นแหละทุกคนแต่ว่าพอหน้าฝนมันก็จะออกเยอะมากไงเห็นไหมโซนที่ยังไม่ได้ตัดแต่งมันจะดูหนาๆตาเห็นไหม หนาๆเห็นไหมหนาๆลกๆอันนี้คือเราใช้กิ่งเต็มที่แล้วนะส่วนโซนที่ตัดแต่งมาแล้วเนาะมันจะโล่งอ่าฝั่งนี้ นี่ตอนนี้กำลัง เลือกอยู่เราก็ต้องเอาลำออกให้ได้เยอะที่สุดเหลือไว้ประมาณ สอง สาม สี่ลำต่อกรทุกคนให้เป็นลำแม่ของปีนี้ <coughs> เสร็จแล้วนี่อย่าลืมนะว่าใบไผ่นี้เราใช้กบกอนะถ้าเป็นรอสักประมาณ สองสัปดาห์มันจะร่วงทุกคนเราก็จะมาสลัดออกแล้วก็เอากิ่งมัน ไปเผาหรือเราก็จะทำกองเล็กๆเผาในร่องนี้เพื่อที่จะลนยอดไผ่เพื่อเป็นการเร่งหน่อเหมือนหน่อไม้ป่าอีกทีหนึ่งนะส่วนใบนะเราจะเราจะกวาดเราจะสลัดออกแล้วกวาดใบมากบโคนเนี่ยกบโคนไผ่ของเราทั้งหมดทุกคน นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหมนี่นี่ลำ ลำนี้ก็ คัดเลือกไปใช้งานอาจจะไปทำเสารั้วไปทำไม้คีบไก่ย่างขายหรืออะไรก็ช่างแต่เราก็จะทิ้งไว้นี้เพราะว่าเดี๋ยวแผนกคัดจะมาคัดกันอีกทีนึง ใครที่ขายไม้คีบไก่ย่างก็คือแม่นั่นแหละจะมาคัดอีกทีจะมาคัดเอาลำอีกทีหนึ่งแล้วไปทำรั้วไปทำอะไรอย่างนี้อเนกประสงค์ทุกคนหรือสามารถทิ้งไว้ให้แห้งแล้วไปเผาถ่านได้นะเราก็เน้นใช้งานให้ได้มากที่สุดประมาณนั้น โอเคนี่พามาดูคร่าวๆกะว่าจะพาดูกอนี้ให้จบ <laughs> นี่เห็นไหม มันก็ต้องใช้แรงเพราะเราทำเป็นระบบสวนเราไม่ได้ปล่อยให้มันสูงนะคนเรามีการตัดยอดควบคุมไว้ สมัยสูงประมาณเท่าไหร่ ต้นไม้สูงสูงร้อยเท่าไหร่ อ่าต้นไม้สูงร้อยหกสิบนี่คืออ่านี่ก็เอาแค่มือเอื้อมถึงเห็นไหมเราจะตัดยอดแค่มือเอื้อมถึงทุกคนก็จะประมาณร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบประมาณนั้นแล้วแต่ข้อไผ่เนาะ แต่ให้เราทำงานง่ายไงเพราะว่าเวลาเราตอนกิ่งเราก็จะเดินมาเอื้อมมือทันทีพ่อเราบอกก่อนนี่ อ๋อมันมันยังไม่ออกกาฝากอ่าก้อนนี้มันจะเหลือเยอะหน่อยทุกคนห้าลำนะแต่ข้างหลังเห็นไหมมันจะสองสามลำโล่งๆไปเลยโอเคการตัดแต่งก็ประมาณนี้ทุกคน